ไม่เล่นกระชับมิตรแล้วนะเอาให้ตายดิ ดูโค้ชเขาดิ แล้วเขาทำแบบนี้ในสนามอะยอมเหรอผลงานของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยกันบ้างนะครับก็ต้องให้ค่าแล้วก็ให้ความสำคัญยกย่องกันบ้างนะครับสำหรับลูกยางชายทีมชาติไทยนะครับโค้ชปาร์คเข้ามาเปลี่ยนระบบวอลเลย์บอลนะครับแบบที่นักกีฬาไทยไม่เคยเจอมาก่อน โค้ชปาร์ค ทำให้นักกีฬาของไทยเนี่ย รู้จักการเล่นด้วยระบบมากขึ้นนะครับที่สำคัญแม้ว่าโค้ชปาร์คเนี่ยจะอายุมากนะครับแต่ว่าการทำทีมของโค้ชปาร์คถือว่าเป็นวอลเลย์บอลสมัยใหม่นะครับ สวัสดีครับ Sport Insider วันนี้นะครับอยู่กับผมต้อมธนรัตน์เฟื่องไทยกุลนะครับวันนี้เราขอพูดถึงผลงานของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยกันบ้างนะครับก็ต้องให้ค่าแล้วก็ให้ความสำคัญยกย่องกันบ้างนะครับสำหรับลูกยางชายทีมชาติไทยนะครับหลังที่ไปสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับในศึกวอลเลย์บอลซีวีลีก 2024 นะครับซึ่งผลงานของลูกยางชายทีมชาติไทยเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า แม้ว่าก่อนหน้านั้นจะทำผลงานไม่ดีนะครับแต่ว่าพอมาปรับจูนนะครับเรียนรู้จากจุดผิดพลาดแล้วมาแก้ไขเนี่ยสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับโดยเฉพาะการใช้โค้ชต่างชาติเนี่ยแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าผลงานของทีมชาติไทยเนี่ยดีเยี่ยมมากๆนะครับก็คือผลงานของปาร์คกีวอนนะครับอะไรที่ทำให้วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยเนี่ยกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับย้อนกลับไปดูผลงานก่อนหน้านั้นของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับต้องบอกว่าปี 2024 เนี่ยลูกยางชายทีมชาติไทยมีทัวร์นาเมนต์ลงแข่งขันไม่มากนะครับประเดิมด้วยศึก AVC Challenge Cup 2024 นะครับทีมชาติไทยลงสนามในฐานะแชมป์เก่านะครับแต่ว่าพอไปแข่งขันจริงๆเนี่ยโอ้โหหลุดฟอร์มจาก การไว้ลายเป็นแชมป์เก่าเลยนะครับ AVC Challenge Cup 2024 ทีมชาติไทยจบอันดับ 9 นะครับจากทั้งหมด 12 ทีมถือว่าฟอร์มไม่ดีเอามากๆนะครับ แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยมาแข่งขันใน CV League 2024 ครับ มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นไม่ได้มากแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากชุด AVC Challenge Cup นะครับเปลี่ยนแปลงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแต่สิ่งที่ทำให้ผลงานทีมชาติไทยดีขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่โค้ชปาร์คเลยนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้ไปสอบถามนักตบลูกยางชายในชุดนี้มานะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยติดตาม ร่วมทีมไปนะครับสมัยที่พวกเขายังเล่นอยู่ในชุด U23 นะครับก็หลายคนนะครับในชุดนั้นก่อนที่ปัจจุบันจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับพูดคุยมาประมาณ 2-3 คนนะครับพูดไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับมีอยู่ 3 เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับที่ทางโค้ชปาร์คเนี่ยเข้ามา ยกระดับผลงานวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยได้อีกครั้งนะครับ เรื่องแรกครับคือระบบของวอลเลย์บอลโค้ชปาร์คเข้ามาเปลี่ยนระบบวอลเลย์บอลนะครับแบบที่นักกีฬาไทยไม่เคยเจอมาก่อน โค้ชปาร์ค ทำให้นักกีฬาของไทยเนี่ย รู้จักการเล่นด้วยระบบมากขึ้นนะครับที่สำคัญแม้ว่าโค้ชปาร์คเนี่ยจะอายุมากนะครับแต่ว่าการทำทีมของโค้ชปาร์คถือว่าเป็นวอลเลย์บอลสมัยใหม่นะครับว่าต้องเล่นยังไงทุก skill ต้องมีประโยชน์ต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนักกีฬาบางคนนะครับที่ให้ข้อมูลมาทั้งเซตเตอร์แล้วก็หัวเสาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโค้ชปาร์คเปลี่ยนแปลงเทคนิคทุกอย่างในทีมนะครับทุกตำแหน่งไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะเกมรุกหรือว่าเกมบุกเท่านั้นนะครับเกมรับเนี่ยก็ให้ความสำคัญด้วยนะครับให้ความสำคัญไปจนถึงกระทั่งตำแหน่งตัวรับอิสระนะครับการรับบอลการตีการบล็อก โค้ชปาร์คเนี่ยปรับให้นักกีฬาไทยทุกอย่างเลยนะครับเรียกง่ายๆก็คือปรับตั้งแต่ทุกท่าทางเลยครับหลังแฟนๆลูกยางบางท่านเนี่ยอาจจะเห็นในโลกโซเชียลนะครับที่โค้ชปาร์คไปสอนการตีบอลให้กับนักกีฬาโดยรายละเอียดเลยนะครับถึงขนาดไปจับมือนักกีฬาเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนข้อ2ครับกลยุทธ์เด็ดที่ต้องบอกว่าเป็นไม้ตายของทางโค้ชปาร์คเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของจิตวิทยานะครับไม่ใช่แค่คำว่าจิตวิทยาเท่านั้นแต่เป็นจิตวิทยาขั้นสูงมากๆนะครับที่นักกีฬาบอกมาแบบนี้นะครับ ข้อมูลที่ได้รับมานะครับ โค้ชปาร์คเนี่ย ที่สอนนักตบลูกยางชายนะครับเคยปลุกใจนักกีฬา ปลุกใจว่าพวกเรา คือหนึ่งทีมถ้าต่างคนต่างไปแปลว่าทุกคนเนี่ย ไม่ใช่ทีมแพ้ก็แพ้ด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกัน หรือพูดง่ายๆนะครับโค้ชปาร์คใช้จิตวิทยาเล่นกับนักกีฬานะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนักกีฬานักตบลูกยางชายเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโค้ชปาร์คมองนักกีฬาแต่ละคนออกเลยนะครับว่าคนนี้จะต้องเล่นในลักษณะไหนแล้วก็สามารถดึงศักยภาพของคนคนนั้นออกมาได้สูงที่สุดอีกด้วยนะครับ จิตวิทยาที่บอกไปนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนให้ฟังนะครับว่าคืออะไรนะครับมีแมตช์หนึ่งครับในซีวีลีก 2024 นะครับ หากคนที่ได้ดูถ่ายทอดสดนะครับโค้ชของฟิลิปปินส์เนี่ยทำท่าชี้นิ้วหรือว่าอาจออกแนวยั่วๆหน่อยนะครับหันมาทางวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ดูถ่ายทอดสดเนี่ยเหมือนว่าโค้ชปาร์คเขาไม่ได้อะไรนะครับแต่พอขอเวลานอกมาจริงๆแล้วเนี่ยน้องแคทเธอรีนที่เป็นล่ามเนี่ยแปลออกมานะครับ ที่โค้ชปาร์คพูดปลุกใจนักกีฬาของเราก็คือ ไม่เล่นกระชับมิตรแล้วนะเอาให้ตายดิ ดูโค้ชเขาดิ แล้วเขาทำแบบนี้ในสนามอะยอมเหรอ โอ้โหนี่คือการเก็บรายละเอียดของทางโค้ชปาร์คนะครับเขาเห็นหมดนะครับว่าข้างสนามเป็นยังไงในสนามเป็นยังไงนอกสนามเป็นยังไงนะครับนี่คือการเก็บรายละเอียดของโค้ชปาร์คแล้วก็นำมาใช้ในเรื่องของจิตวิทยานั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่3ครับแน่นอนการเข้ามาของโค้ชต่างชาติเนี่ยมีในเรื่องของการฝึกซ้อมที่เข้มข้นกว่าโค้ชไทยนะครับไม่ได้บอกว่าโค้ชไทยซ้อมไม่ดีหรือว่าซ้อมไม่เข้มข้นนะครับแต่ว่าการใช้โค้ชต่างชาติเนี่ยก็จะมีมุมมองที่แตกต่างออกไปนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลชายครับ มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าโค้ชปาร์คเนี่ยซ้อมหนักนะครับแต่ว่าสิ่งที่โค้ชปาร์คซ้อมหนักก็คือสิ่งที่จะเอามาปรับใช้ในสนามแล้วก็ลงเล่นได้อย่างมั่นใจนะครับ ที่สำคัญครับเวลาแข่งวอลเลย์บอลเนี่ยจะต้องเล่นบอลแก้ นะครับแก้ไขบอลที่มาอาจจะไม่ เซตไม่เข้าบ้างหรือว่าต้องเล่นบอลแก้บ้างนะครับ การฝึกซ้อมของโค้ชปาร์คเนี่ยมีการฝึกซ้อมที่ตีแก้ไขบอลให้เสียได้ทุกรูปแบบนะครับหรือง่ายๆคือถ้ายกมาแล้วบอลไม่เข้าเนี่ยนักกีฬาต้องพร้อมตีบอลที่เสียแล้วก็เป็นแต้มให้ได้นะครับในลักษณะเกมที่ผ่านมาเนี่ยอย่างน้องนภาเดชนะครับหรือว่าน้องฮัมเนี่ย จะปรับปรุงหรือว่าพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของบอลแก้นั่นเองนะครับซึ่งนักกีฬายอมรับเลยนะครับว่าโค้ชปาร์คเนี่ยซ้อมหนักแต่พวกเขาไม่โกรธโค้ชปาร์คเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทัศนคติที่ดีนะครับสำหรับนักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยในชุดใหม่นะครับที่กำลังยกระดับตัวเองขึ้นมานะครับหลังจากนี้ครับเป้าหมายของทีมชาติไทยนะครับในเรื่องของการล่าเหรียญรางวัลนะครับ ซีเกม 2025 เดี๋ยวปีหน้าเนี่ย ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพซีเกม 2025 นะครับมีกำหนดแข่งขันวันที่ 7 ธันวาคมถึง 19 ธันวาคมนะครับภารกิจสำคัญคือต้องมีเหรียญรางวัลนะครับครั้งสุดท้ายที่เรา ได้เหรียญเนี่ยโอ้ต้องบอกว่า ย้อนไปก็คือปี 2019 นะครับปีนั้นเนี่ยได้เหรียญทองแดงที่ฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่า ได้เหรียญทองคือปี 2017 ซีเกม 2 ครั้งล่าสุดทีมชาติไทยไม่ได้ขึ้นโพเดียมนะครับคือไม่ได้เหรียญรางวัลเลยนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่ส่วนตัวแล้วมองว่าโค้ชปาร์คเองก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าเป็นโค้ชที่ระดับ world class มากนะครับถ้าพูดถึงการคุมทีมจริงๆเพราะว่าโค้ชปาร์คเองก็มีช่วงที่ drop ลงไปนะครับหลังจากที่เหมือนที่เราเห็นนะครับในช่วงที่เราได้แชมป์ AVC ครับ 2023 หลังจากนั้นเนี่ยผลงานของเราเริ่มที่จะไม่ค่อยดีนะครับทั้งซีเกมแล้วก็รายการอื่นๆนะครับแต่สิ่งที่ต้องยอมรับก็คือโค้ชปาร์คเรียกแล้วก็ดึงสติ ฟอร์มของทีมกลับมาได้ไวนะครับเห็นจากซีวีลีก 2024 ที่เราสามารถเป็นแชมป์ได้ทั้ง 2 สนามเลยนะครับแล้วก็เสียไปแค่เซตเดียวเท่านั้นหลังที่ปี 2023 เนี่ยเราไม่ได้แชมป์ซีวีลีกนะครับหลังจากนี้ สิ่งที่ต้องทำนะครับแล้วก็แฟนลูกยางเนี่ยหวังก็คือความสม่ำเสมอแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่คงที่ของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะครับเรามีบทเรียนมาแล้วจากปี 2023 ที่เป็นแชมป์แล้วก็ฟอร์มหลุดไปแล้วก็กลับมาปี 2024 ตรงนี้นะครับเชื่อเลยนะครับว่าโค้ชปาร์คก็อาจจะใช้จิตวิทยาแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดจากปีที่ผ่านมานะครับนำมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับซึ่งสัญญาของโค้ชปาร์คเนี่ยจะจบลงในซีเกม 2025 นะครับตามข่าวที่ได้รับมานะครับเดี๋ยวดูครับว่าโค้ชปาร์คจะพาทีมชาติไทยกลับมา เป็นเจ้าอาเซียนในซีเกมได้หรือไม่ครับหลังที่แสดงให้เห็นแล้วนะครับในซีวีลีกเรากลับมาเป็นเจ้าอาเซียนได้นะครับล้มทั้งอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแฟนๆลูกยางชาวไทยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับว่าการใช้โค้ชต่างชาติเนี่ยมันดีแบบที่ทุกคนคิดหรือเปล่าแล้วก็ทีมหญิงครับ ที่แฟนลูกยางเนี่ยเรียกร้องให้ใช้โค้ชต่างชาติถ้านำโค้ชต่างชาติมาแล้วเนี่ยจะดีจริงหรือไม่นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ของ Thairath Sport เอาไว้ด้วยนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ